ผลแปดประการอันเป็นภาพรวมของความเป็นโสดาบัน ภิกขุทั้งหลาย ถูกแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เป็นอันว่าพวกเธอทั้งหลายก็กล่าวอย่างนั้น แม้เราตถาคตก็กล่าวอย่างนั้นว่า เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ย่อมดับ กล่าวคือ เพราะมีความดับแห่งอวิชชา จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ จึงพึงแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปารภที่สุดในเบื้องต้น คือความเห็นที่นึกถึงขันธ์ในอดีต ว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เราได้มีแล้วหรือหนอ เราไม่ได้มีแล้วหรือหนอ เราได้เป็นอะไรแล้วหนอ เราได้เป็นอย่างไรแล้วหนอ เราเป็นอะไรแล้ว จึงได้เป็นอะไรอีกแล้วหนอ ดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย หรือว่า จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงแล่นไปสู่ ทิฏฐิอันปารภที่สุดในเบื้องปลาย คือความเห็นที่นึกถึงขันธ์ในอนาคต ว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เราจักมีหรือหนอ เราจักไม่มีหรือหนอ เราจักเป็นอะไรหนอ เราจักเป็นอย่างไรหนอ เราเป็นอะไรแล้วจักเป็นอะไรต่อไปหนอ ดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายหรือว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าพวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเป็นผู้มีความสงสัยเกี่ยวกับตน ปรารภการอันเป็นปัจจุบันในการนี้ว่า เรามีอยู่หรือหนอ เราไม่มีอยู่หรือหนอ เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากที่ไหน แล้วจักเป็นผู้ไปสู่ที่ไหนอีกหนอดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายหรือว่า จะเป็นไปได้ไหมว่าพวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล้วจะพึงกล่าวว่า พระศาสดาเป็นครูของพวกเราดังนั้น พวกเราต้องกล่าวอย่างที่ท่านกล่าวเพราะความเคารพในพระศาสดานั่นเทียว ดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายหรือว่า จะเป็นไปได้ไหมว่าพวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ แล้วจะพึงกล่าวว่าพระสมณะกล่าวแล้วอย่างนี้ แต่สมณะทั้งหลายและพวกเราจะกล่าวอย่างอื่นดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายหรือว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าพวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงประกาศการนับถือศาสดาอื่น ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายหรือว่า จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเวียนกลับไปสู่การประพฤติซึ่งวัตโกตูหละมงคลทั้งหลายตามแบบของสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าอื่นเป็นอันมากโดยความเป็นสาระ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะกล่าวแต่สิ่งที่พวกเธอรู้เองเห็นเองรู้สึกเองแล้วเท่านั้นมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถูกแล้ว ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเป็นผู้ที่เรานำไปแล้วด้วยธรรมนี้ อันเป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน ภิกขุทั้งหลายคำนี้เรากล่าวแล้วหมายถึงคำที่เราได้เคยกล่าวไว้แล้วว่า ภิกขุทั้งหลาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้